เราก็กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับซีรีส์การทำเผ่า tier 10ซึ่งหลังจากคลิปที่แล้วที่ผมได้ทำเผ่ามนุษย์ไปความนิยมก็ล้นหลามกันเลยทีเดียวนะครับและในคลิปนี้ผมก็จะมาทำเผ่าสกายกันและไปดูกันซิว่าการทำเผ่าสกาย tier 10มันจะยากขนาดไหนกันแต่ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ไว้ก่อนเลยนะครับว่าแล้วเราก็จัดการสุ่มเผ่าสกายและเพียงแค่2ครั้งเราก็ได้เผ่าสกายมาเลยแหละครับพี่น้องในตอนนี้นะผมเราก็มาอยู่ในเผ่าสกายแล้วนะผมมีปีกเหมือนนกอีเรไม่ใช่นกอีแรงดิเขาเรียกอะไรวะ มีปีกเหมือนนกกระยางนะครับนะครับ <laughs> นกกระยางหรือนกสตีนไรซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเผ่าสกายของเราอยู่ tier ไหนแล้วนะครับเดี๋ยวขอ warp ไปที่เกาะเกตทรีนะผมเพื่อดูกันสักหน่อยว่าเราอยู่ tier อะไรกันแล้วนะซึ่งตอนนี้ผมก็ลืมไปแล้วนะครับผมว่าเผ่าสกายของเรามันอยู่ tier อะไรแต่ผมก็คิดว่ามันน่าจะอยู่ tier 4 tier 5นี่แหละฮะแต่เมื่อผมได้มาจากเกาะเกตทรีและเราก็ได้จำเอาขึ้นไปด้านบนแต่รอบนี้ผมก็ไม่ได้ใช้ผลแสงนะครับใช้ผลประตูนี่แหละแม่งขี้เกียจเปลี่ยนแล้วกูว่าแล้วพี่แกก็ได้ขึ้นมาด้านบนสุดและเราก็ได้เข้ามาด้านในและเมื่อมาดูปรากฏว่าเราใน next tier ไปแล้วล่ะฮะและกูอยู่ tier อะไรวะเนี่ยในตอนนี้มันก็ next tier ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแต่ผมไม่แน่ใจว่าอยู่ tier อะไรเนี่ยนะครับเราต้องรอ full moon กันก่อนนะผมเช็คยังไงวะเนี่ยมัน next tier แล้วนี่น่าจะ tier 4มั้งนะครับรู้สึกว่า3ภารกิจนั้นผมยังไม่ได้ทำนะครับและในตอนนี้ภารกิจของเรานั้นก็ไม่มีทำให้ผมนั้นต้องรอเวลาเพื่อที่เราจะรอ full moon และทำภารกิจกันและในระหว่างนั้นเราก็เบื่อๆนะครับพี่แกก็จัดการลงดันคนเดียวกันเลยซึ่งผมนั้นก็ต้องฟาร์ม fragment แบบนี้ต่อไปเหมือนเดิมและดันแรกที่ผมมาลงมันก็คือดันน้ำแข็งซึ่งเป็นดันที่ง่ายที่สุดสำหรับผมแล้วนะฮะตบเพียงไม่กี่ทีเราก็สามารถแปลงร่างได้และพอสกายนี้การตบบอสก็ถือว่าง่ายเลยนะครับเพราะมันสามารถกดบอสได้แล้วมึงเอ้ยในตอนนี้นะครับดูเหมือนว่าเผ่าของเรานะผมน่าจะอยู่ที่ tier 4นะประมาณ tier 4นั่นแหละนะครับผมว่านะเพราะว่า tier 5มันจะแปลงร่างได้เร็วกว่านี้นะครับเกมมันอยู่ที่ tier 4นั่นแหละพี่น้องเดี๋ยวขอจัดการบอสกันก่อนแต่ดูเหมือนว่าผลภาคของเรามันก็เดียวกับบอสยากแม่งผมจะตายหาไปแล้วล่ะฮะผมก็เลยเปลี่ยนไปเป็นผลโมจิแล้วก็จัดการกระหน่ำใส่บอสนั่นเลยจนมันคิดไปเลยนี่ครับพี่น้องครับ จากนั้นผมก็อยากเปลี่ยนหมัดกันสักหน่อยนะครับเพราะผมนั้นอยากจะเล่นผลซ้ายและเราก็อยากจะเล่นหมัดมังกรด้วยคือถ้าใครจำกันได้นะผมในตอนแรกๆผมก็ได้ใช้ผลซ้ายนี่แหละในการ PvP กับคู่ต่อสู้นะฮะจากนั้นผมก็ได้มาลอง combo ที่หน้าปราสาทที่เกาะกลางกันแต่แล้วเราก็เผลอทำเพื่อนของเราตายไปด้วย I am sorry จักรจี้หัวใจ <laughs> อะ
เรียบร้อย
ล่วง
โลกูขอโทษ
เคนหมดเรียบร้อยเลยเคนหมด
กูขอโทษ
หายไป 300,000
และในระหว่างรอผมนั้นก็อยากจะเล่นผลทรายกันมากๆพวกเราก็เลยมาจาก arena และก็จัดการสู้กันอย่างกระหน่ำตำบอลกันเลยล่ะครับซึ่งในผลทรายนี้ก็เป็นผลที่ดีใช้ได้เลยนะแต่เสียอย่างเดียวที่ตอนนี้มันโดน nerf ลงไปหนักมากแถมการจับเพื่อนแต่ละทีแม่งจับยากชิบเป่งกันเลยผมก็ได้สู้แบบนี้อยู่นานมากๆเลยครับนานเป็นชั่วโมงกันเลยแหละและผมก็ได้เปลี่ยนผลนู้นเปลี่ยนผลนี้ไปเรื่อยแต่แล้วในการต่อสู้ full moon ก็ได้มาถึงแล้วละเว้ยแม่งสู้เพลินจนลืมดู full moon เลยว่ะพี่แกก็เลยรีบมุ่งหน้ามายังเกาะเกทรีและพวกเราก็รีบขึ้นด้านบนไปอย่างรวดเร็วกันเลยโอเคครับตอนนี้เราก็มากันแล้วนะผมเมื่อกี้ PVP จนเพลินนะครับจนลืมแล้วนี่ว่า full moon นะครับโอเคลุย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  เผ่าสกายเผ่าสกายอยู่ไหนวะอยู่นี่3 2 1เปิดเลย ซึ่งบอกเลยล่ะครับว่าภารกิจของเผ่านี้ผมนะก็โคตรเกลียดมากเพราะว่าผมเองนั้นก็ไม่ค่อยชินกับการกระโดดมากเลยนะยิ่งเกมนี้เข้าไปด้วยแม่งกระโดดยากชิบเป่งเลยและในตอนนี้ผมก็ได้ใส่หมวก pilot ซึ่งบอกเลยล่ะครับว่ากระโดดยากมากแต่ด้วยความพยายามของผมเราก็จัดการกระโดดยองๆขึ้นไปเรื่อยๆและในที่สุดเราก็สามารถผ่านได้เลยเว้ยมึง อีกทีฮึบ ผ่านเว้ย กูผ่านจากนั้นเมื่อมาแล้วเพื่อนของเราก็จัดการรีตัวให้อย่างรวดเร็วและภารกิจของเราก็สำเร็จไปแล้วล่ะครับพี่น้องครับ โอ้เมื่อกี้นี่เสียววาบมากนะครับกลัวจะตกกลัวจะพลัด <laughs> ปั๊บมารอบนี้นะครับเลือกเป็นอะไรดีวะเนี่ยบินหรือว่า มันมีอะไรบ้างวะลืมจากนั้นพี่แกก็จัดการเลือกเฟืองและผมก็เพิ่งมารู้นะครับว่าเฟืองแดงและเฟืองน้ำเงินของเผ่านี้เนี่ยมันก็เหมือนกันเป๊ะๆเลยมันน่าจะเป็นเผ่าที่แปลกที่สุดแล้วนะมั้งนะไม่มีสายโซ่ตีนอะไรเลยหรือถ้าใครมีข้อมูลในส่วนนี้ก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะครับจากนั้นเมื่อเราใส่เฟืองเสร็จผมก็ได้มาดูที่ลูกบอลสีแดงกันต่อเลยน่าจะอยู่ที่ tier 5แล้วนะครับเดี๋ยวเราขอดูนี้ก่อนนะครับว่าเป็นยังไงโอเค 3,000 นะครับตังค์ไม่พออีกแล้วกู ดู กูต้องซื้ออีกแล้วหรือวะเนี่ยจากการ400นี่ตังค์พอไหมวะ โอเคยังพออยู่นะครับเกที่เหลือเราก็ค่อยลงเอาก็แล้วกันนะครับมับมับโอเค perfect perfect โอเค4นะครับเหลืออีก4รอบเท่านั้น very good ครับผมซึ่งในตอนนี้ภารกิจของเรามันก็เหลืออีก4รอบเท่านั้นซึ่งแต่ละรอบเราก็ต้องแปลงร่างประมาณ10รอบแสดงว่าเราต้องใช้ fragment กันอีกเยอะเลยละสิจากนั้นพวกเราก็ได้ออกมาสู้กันที่ด้านนอกและเมื่อสู้กันแล้วเราก็จัดการแปลงร่างใน tier 6นี่เลยลืมบอกไปเนาะว่าตอนนี้เรา tier 6แล้วล่ะ โอเค แปลงร่างรอบแรกเว้ย ยังไงวะเนี่ยมันกระโดดปุ๊บปุ๊บโอเคครับบินน่าจะเร็วขึ้นแล้วมั้งนะหรือว่าอยู่แค่นี้วะ <laughs> แล้วก็มี เหมือนกับลูกออสนะครับตามหลังอยู่ด้วยเนี่ยปลาจ้องมองหรือว่าอะไรสักอย่างนึงแหละเราเป็นเทพเจ้านะครับโอ้โดนโจมตีทีเดียวตายเลยซึ่งในตอนนี้เงิน fragment ของผมก็ยังมีอยู่นะครับพร้อมกับเพื่อนก็เลยจัดการตบๆกันแล้วก็ตบจากนั้นก็ต่อด้วยการแปลงร่างเป็นอีก10รอบและในตอนนี้มันก็มีคนมาคุกเข่ารอบๆเราด้วยแหละครับ <laughs> ฉันคือเทวดานี่ซึ่งในตอนนี้พี่มอสของเรามันก็หายหัวไปไหนไม่รู้นะครับพร้อมก็เลยเรียกหมอคนใหม่มาและก็จัดการหิวเลือดให้กับเราเลยบอกเลยว่าสบายบรือ
บริการหมอมาถึงที่ สุดยอด
เฮ้ยมันมีไอ้วงแหวนอยู่บนหัวด้วยเหรอเชนแต่ผมก็คิดว่าการแปลงร่างอยู่แบบนี้มันคงเสียเวลาผมก็เลยจัดการวาร์ปมายังเกาะกลางจากนั้นผมก็ได้มาลงดันกันต่อเลยล่ะครับเพื่อฟาร์ม fragment นะเนาะเพราะว่าในครั้งต่อไปเราก็ต้องใช้เงิน fragment มากขึ้นเรื่อยๆและเพียงแค่แป๊บเดียวเราก็สามารถผ่านดาวน้ำแข็งนี้มาได้อย่างรวดเร็วกันเลยล่ะครับจากนั้นเราก็ไม่รอช้าพี่แกก็กำลังจะลงดันกันต่อแต่ในตอนนั้นเองไอ้พวก pirate มันก็ได้โผล่มาที่เกาะกลางแล้วครับพี่น้องผมกับเพื่อนก็เลยช่วยกันตบมันกันก่อนเลยมาแล้ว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 
ตามมาเลยตามมาซะย้ายเรือ
เรียบร้อยและเมื่อตบมันเสร็จกันแล้วพวกเราก็ได้ผลปีศาจมากันด้วยเพื่อนของเราก็เลยจัดการใช้มันในการซื้อชิปและเราก็มาลงดันไฟกันต่อเลยคือในตอนนี้เนี่ยในเซิร์ฟของเราก็มีคนอุดมการณ์เดียวกันนั่นก็คือคนหิว fragment ไงล่ะมึงทำให้พวกเราได้จัดการฟาร์ม fragment แบบต่อเนื่องกันเลยและเมื่อดันนั้นเสร็จพวกเราก็ไม่รอช้านะครับพี่แกก็จัดการลงดันไฟกันอีกรอบมึงชอบอะไรกับดันไฟวะเนี่ยและเมื่อลงดันนั้นเสร็จกันอีกทีพวกเราก็เบื่อกับการลงดันแล้วนะครับพี่แกก็เลยจัดการ warp มาที่โลกที่2เพราะในตอนนี้โลก3นั้นแม่งโคตร ping มากและเมื่อมายังโลกที่2พวกเราก็จัดการ pvp เพื่อที่ผมจะเปิดเผาให้ได้เยอะๆกันเลยล่ะครับและในตอนนี้ผมก็จัดการใช้ผลทรายกันเหมือนเดิมด้วยคือผมเนี่ยที่จริงผมก็ชอบเล่นผลทรายมากนะครับแต่เสียดายที่มาสู้บนอากาศยากมากและผมก็ขอถามเพื่อนๆกันหน่อยนะว่าในตอนนี้ใครเล่นผลทรายกันอยู่บ้างก็คอมเมนต์มากันหน่อยนะครับผมอยากหาคนที่ร่วมอุดมการณ์เดียวกับเรานะครับ <laughs> และก็อย่าลืมนะครับไปอุดหนุน DZee Shop กันด้วยซึ่งในตอนนี้มันก็มีสินค้ามากมายเลยทั้งเผ่า VC และแกตันหมัดก็ฮิวแมนนะฮะบอกเลยว่าคุ้มสุดยอดแหละครับพี่น้อง โอ้เหลือเชื่อกูเอาทรายชนะได้เฉยจากนั้นผมก็จัดการสู้ต่อไปเรื่อยๆและเมื่อสู้ๆไปเราก็เริ่มเบื่อๆแล้วครับพี่แกก็เลย warp กลับมายังโลกที่3จากนั้นเราก็ได้มายังเกาะเกทรีเพื่อที่เราจะเช็คดูสักหน่อยว่าภารกิจของเรานั้นไปถึงไหนกันแล้ว ไหนเราลองมาดูสิครับหลังจากที่เราสู้กับเพื่อนมานานแสนนานนะว่าตอนนี้เราสามารถผ่านได้แล้วหรือยังนะผมมีเงินอยู่ 6,600 fragment นะครับขี้เกียจลงดันมากเลยนะครับตอนนี้เนี่ยมีอะไรมือโอเค 3,250 per quest อีกอันหนึ่งจะได้หรือเปล่ายังไม่ได้นะผมอีก3รอบ โอเคไปลุยกันต่อเว้ยซึ่งในตอนนี้ภารกิจของเรามันก็เหลืออีก3รอบใหญ่ๆและเราก็ต้องใช้ fragment ประมาณ 10,000 fragment หรือหมื่นกว่าๆนี่แหละพวกเราก็จัดการลงดันและฟาร์ม fragment กันอย่างหนุกหนานกันเลยและผมก็เพิ่งมารู้นะครับว่าในการลงดันแบบนี้มันก็มีวิธีเก็บเกจที่โคตรง่ายอยู่นั่นก็คือให้เราเรียกเจ้าทะเลมาแล้วก็จัดการตบเจ้าทะเลนั้นและบอกเลยล่ะครับว่าเกจขึ้นแบบรัวๆกันเลย จากนั้นเมื่อผมลงดันนั้นกันเสร็จพวกเราก็ได้ออกมาตบๆกันแล้วก็ตบเพื่อที่จะเก็บเกจและแปลงร่างกันก่อนและเมื่อเผ่า VC หมดพวกเราก็จัดการลงดันกันอีกทีและเราก็ใช้วิธีเดิมเลยล่ะครับนั่นก็คือจัดการตบเจ้าทะเลเพื่อที่จะฟาร์มเกจไงล่ะครับพี่น้องและเมื่อเกจของเราเต็มผมก็ได้แปลงร่างเป็นเผ่า VC และเมื่อเผ่าสกาย v4 มาปะทะกับบอสบอกเลยล่ะครับบอสมันไม่ได้เดินเลยและเพื่อนของเราก็ช่วยกันตบจนในพวกตัวนั้นขิดไปอย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียวโอ้โหมึงจะโหดไปไหนก็ไม่รู้อะเนาะ
กดบอสกดบอสไป
เอาไว้ตายเรียบร้อยโอ้โห เผ่านี้มันตีบอสโคตรโหดจากนั้นพวกเราก็ได้ตบกันที่หน้าปราสาทกันเหมือนเดิมแล้วก็จัดการลงดันน้ำแข็งกันอีกรอบซึ่งจากที่ผมทำซีรีส์นี้มาผมก็เบื่อกับการลงดันมากๆเลยหรอกครับโอ้โหลงดันวันหนึ่งเป็น10 รอบกันเลยทีเดียวเชียวจากนั้นเมื่อผ่านดันนั้นมาได้เราก็แปลงร่างกันอีกทีแล้วก็จัดการลงดันน้ำแข็งกันอีกรอบรอบ2รอบ3รอบ4รอบมันจะลงกันกี่รอบวะเนี่ยและเมื่อลงดันกันเสร็จเราก็ได้มาแปลงร่างกันอีกโบบาโบบาจากนั้นมันก็ได้เวลาที่เราต้องไปเช็คกันแล้วล่ะฮะแต่ในตอนนั้นเองฟูมูลมันก็ได้มาถึงแล้วเว้ยและในตอนนี้เพื่อนของเรามันก็ยังมีภารกิจที่อยากจะเปลี่ยนเฟืองกันอยู่นะครับเพราะกับทีมงานก็เลยเดินทางมายังเกาะเกทรีแต่ก่อนที่จะไปทำภารกิจกันผมนั้นก็อยากมาดูภารกิจของเรากันสักหน่อยมาดูกันนะครับว่าเราผ่านแล้วหรือยังนะ 3,500 perfect นะครับไอ้นี่เหลือแค่2รอบนะครับ2รอบเลย2รอบเลยนะมี fragment อยู่ 3,800 เราต้องฟาร์มอีกเลยสิ เด้อและในตอนนี้ผมก็เหลืออีก2รอบเท่านั้นเผ่าสกาย V4 tier 10ของเราก็จะเสร็จสิ้นไปแล้วนะฮะจากนั้นผมก็ได้มาที่ประตูของเผ่าสกายและผมก็ได้เปิดเผ่าเพื่อที่จะทำภารกิจกันเลยและเราก็กลับมาสู่ภารกิจแห่งความเสียวดากของเรากันแล้วนะฮะนั่นก็คือกระโดดบนเมฆไงล่ะนี้แต่ในรอบนี้ผมก็ไม่ได้ใส่หมวก pilot ทำให้กระโดดง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยและภารกิจของเราก็ผ่านมาอย่างรวดเร็วและผมก็จัดการรีตัวให้กับเพื่อนของเรากันเลยล่ะครับ แล้วนี่ถ้าเรารีตัวหมดทุกคนนะ แต่แล้วเพื่อนของเราก็ได้บอกอีกว่ามันยังมีอีกหนึ่งคนที่พี่แกน่าอยาก up tier กันบ้างผมก็เลยซิ่งขึ้นไปบนต้นไม้นั่นกันอีกทีเพื่อที่เราจะมาทำภารกิจกันต่อแล้วฮะและผมก็ได้มากระโดดหยองๆเหมือนเดิมกันเลยโอ้โหภารกิจแห่งความเสียวดากจริงๆแหละครับเนี่ย กูบอกเลยว่ากูฝีมือขึ้นเยอะไอ้ยะ โอเครีตัวอีกครั้ง จากนั้นเราก็ได้กลับมายังเกาะกลางและก็ได้มาสู้กันเหมือนเดิมเพราะว่าผมนั้นต้องแปลงร่างอีกประมาณ10รอบเพื่อที่จะทำภารกิจในครั้งต่อไปนั่นเองผมนั้นก็ได้แปลงร่างอยู่หลายรอบมากๆนะครับแต่เราก็ลืมไว้ว่ามันกี่รอบกันแล้วเนี่ยจากนั้นผมก็ได้กลับมายังเกาะเกตทีกันอีกครั้งและผมก็ได้มาดูนะครับและได้รู้ว่าภารกิจของเรามันก็ยังไม่สำเร็จกันเลยโอ้โหเสียเวลา
ไม่ยังไม่ถึงอีกแล้ววะเนี่ย ออกไปล่าค่าหัวกันต่อกู
จากนั้นผมก็เบื่อๆนะครับและอยากล่าค่าหัวกันสักหน่อยและผมก็ได้ใช้เผ่าสกายนี่แหละในการล่าค่าหัวแล้วเว้ยซึ่งเอาจริงๆมันก็เจ๋งอยู่นะครับแต่มันมีข้อเสียอยู่ก็คือไอ้เผ่าสกายเนี่ยมันตัด combo โมจิของผมคือมันไม่ได้ตัดคู่ต่อสู้นะมันตัดของกูเอง <laughs> โคตรน่ารำคาญเลยแต่ก็ยังดีนะครับที่ผมนั้นได้ค่าหัวมา 3-4 คนก็ถือว่าไม่น่าเกลียดสักเท่าไหร่อะเนาะแต่ด้วยความที่ตอนนี้เซิร์ฟสิงคโปร์นั้นมันหายไปแล้วมันก็ทำให้การต่อสู้ PVP เป็นอะไรที่ยากมากเพราะว่าแม่ง lag สุดๆกันเลยล่ะครับเพื่อนๆ lag กันหรือเปล่าเนี่ยของผมนี่โคตร lag กันเลย ผมก็เลยเปลี่ยนใจและกลับมายังเซิร์ฟวีของผมเพื่อที่เรานั้นจะมา PvP กันเล่นๆแต่ในตอนที่ผมกลับมามันก็มีคนล่าค่าหัวอยู่ในเซิร์ฟของเรากันไว้ผมก็เลยหมั่นไส้แล้วครับและจัดการ2คนนั้นกันไปเลยมึงรู้กฎใช่ไหมว่าที่นี่ก็ห้าม PVP มั่วซั่วมึงมานี่ มานี่มานี่มานี่ มานี่ มานี่ โอ้โหสองตัวรวดกูบอกว่าอย่า PvP มั่วซั่ว จากนั้นพวกเราก็สู้กันเพื่อเก็บเกรดกันเหมือนเดิมและเมื่อเก็บเกรดกันเสร็จพวกเราก็ได้เดินทางมายัง arena แล้วก็จัดการสู้กันเหมือนเดิมกันเลยซึ่งในการต่อสู้ครั้งนี้ผมก็เปลี่ยนผลไปเรื่อยๆนะครับทั้งผลแสงผลทรายผลบิ๊กมัมและบอกเลยว่ากูแพ้ตลอดเลยครับพี่น้องโอ้โหกากเดซะเหลือเกิน กบแดกมันไอ้กบแดกมัน โอ้ เล่นแต่บั๊กเลยสักติงเอ้ย มึงกระโดดไปไหนวะเฮ้ยและเมื่อสู้ไปสู้มาผมก็คิดว่าภารกิจการแปลงร่างของผมนั้นมันน่าจะจบลงแล้วพี่แกก็เลยเดินทางมายังเกาะเกตทรีแล้วก็จัดการขึ้นมาดูด้านบนและในรอบนี้เราก็มาไม่เสียเปล่าด้วยละมึงเอ้ยไหนดูหน่อยสิว่าได้หรือยังนะฮะผมว่าน่าจะได้แล้วโอเค 3,750 เหลืออีก1 tier เท่านั้นเราก็จะเป็น tier 10แล้วนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้มี fragment อยู่200มี fragment อยู่200 oh my god ลงดันกันหนุกลาวโอ้แต่ดูเหมือนว่าในตอนนี้เงิน fragment ของเราก็แห้งกระเป๋ามากแต่ผมก็ขี้เกียจลงดันกันก่อนนะครับช่วงนี้เนี่ยพี่แกก็เลยกลับมายัง arena เพื่อที่เราจะสู้กับเพื่อนของเรากันต่อเลยเรานั้นก็ต้องฝึกปรือนะครับผมเพื่อที่จะออกไปล่าค่าหัวจริงๆไม่งั้นแหละมึงเอ้ยตายห่าแน่นอน มันไม่ได้วะ combo ที่กูสาคิดดู นั่นไง combo กู สแปม <laughs> ตัด combo ตัด combo ไม่โดน อย่ามาหากู ออกไป ว้าวไม่ใช่โดดไม่ใช่จับมา เอ้า ไม่โดนได้ไง
เออ
ผมก็ได้สู้ๆแบบนี้ต่อไปอยู่นานมากนานเป็นชั่วโมงเลยล่ะครับและจากที่สู้มาไอ้เผ่านี้มันก็เจ๋งพอสมควรเพราะมันสามารถตัด combo ต่างๆได้แถมมันก็เพิ่มเลือดได้แบบโคตรเร็วกันด้วยล่ะครับและเมื่อสู้ๆกันแล้ว full moon มันก็ได้มาถึงกันอีกรอบและในตอนนี้เพื่อนของเรามันก็ขาดคนช่วยทำเผ่ากันอยู่ด้วยผมก็เลยเดินทางมายังเกาะเกตทีกันอีกครั้งแล้วก็จัดการช่วยพวกมันทำเผ่ากันเลยและเราก็จัดการมากระโดดย่องๆกันเหมือนเดิมแหละครับแต่รอบนี้ผมนั้นก็ professional ขึ้นเยอะจนไม่ตกกันเลยสักครั้งเดียวนี้ โอเคผ่าน และภารกิจต่อไปของเรามันก็คือการเก็บ fragment แบบโคตรโหดนั่นเองผมก็เลยจัดการลงดันซึ่งผมนั้นก็ต้องลงอีกประมาณ4รอบเพราะว่าเราต้องการ fragment อีก 4,000 กันเลยล่ะครับและในการลงดันนี้เราก็ได้ใช้แผนเดิมเลยนั่นก็คือการตบเจ้าทะเลเพื่อที่เราจะเก็บ gauge และไม่ให้เสียเที่ยวในการทำภารกิจต่างๆของเรานั่นเอง
จับกด
จับกดโอ้โอ้โอ้อะไรวะเนี่ยไหนบอสมาแล้วไหนบอสแล้ว อีกนิดเดียวเรียบร้อยบอสขีด และเมื่อลงไปลงมาไอ้พวกโจรสลัดมันก็โผล่มาอีกแล้วละเว้ยเราก็เลยพักเบรกการลงดันและได้มาตบมันที่เกาะกลางกันเลยแถมเราก็ได้เงิน fragment ไปอีก100กันด้วยอ้าวน้อยนิด
ต่อมัน กองทัพพระตัวมัน
อย่าแย่งกู โอ้โหโดนรุมเรียบร้อย
ไม่ขอคนเดียว
ผมนั้นก็ได้จากการลงดันอีก 3-4 รอบและในดันต่างๆเราก็แปลงร่างกันด้วยแปลงร่างเป็นเผ่า VC นะและในที่สุดผมก็คิดว่าภารกิจของเรามันน่าจะสำเร็จกันแล้วพี่แกก็เลยเดินทางมายังเกาะเกตทีกันอีกทีชวบชวบชวบไอเชฟไอเชฟ ดู 4,000 เรียบร้อย บราโว และตอนนี้นะผมเผ่าสกายของเราก็เป็น tier 10อีกหนึ่งเผ่าแล้วนะฮะบอกเลยว่าเครือโดดกระโดดยิงนะฮะท่านผู้ชม และในตอนนี้เผ่า tier 10ของเรา มันก็ขาดอีกเพียงแค่หนึ่งเผ่าเท่านั้น นั่นก็คือเผ่ากูนนะฮะ และเอาเป็นว่าในคลิปนี้ภารกิจการทำเผ่าสกาย tier 10ของเราก็สำเร็จ และเพื่อนๆล่ะครับมีเผ่าอะไรเป็น tier 10กันแล้วบ้าง อย่าลืมฝากคอมเมนต์มาด้วยนะครับ และในตอนนี้ทีมงานเกมส้นตีนของเรา ก็มีเผ่า V4กันทุกคนแล้วด้วย ใครจะ war clan นี่มาเลยนะฮะ <laughs> กูหยอกว่าไอคนแม่งแพ้อีกเดียว และก็อย่าลืมนะครับ ฝากไปอุดหนุน DC Shop กันด้วย และผมก็จะมาแจกโค้ดกันทุกคลิปเลยนะ ฝากดูในคลิปต่างๆกันด้วยล่ะว่าผมนั้นแจกโค้ดตรงไหนนะฮะและในคลิปนี้ DC Gamer ขอลาไปก่อนสวัสดีไปละจุ๊บๆ